สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันกับเกม Roblox ครับผมกับ map ที่มีชื่อว่า Skateboard Obby นั่นเองนะครับผมโอ้ ซึ่งวันนี้นะครับผมหลังหลังจากที่เราแบบว่าไม่ได้ลงคลิปมานานมากๆแล้วนะครับผมคือเมื่อก่อนนี้เคยแบบว่าเล่นแบบว่าอะไรนะ Bike of Hell ใช่ไหมแล้วคือแบบอันนี้เราเปลี่ยนมาเป็น ไอ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเออสเก็ตบอร์ดบ้างนะจากปั่นจักรยานมานานแล้วหลายคลิปแล้วเราต้องเปลี่ยนมาเป็นสเก็ตบอร์ดบ้างนี่ครับผมแบบอยากแบบขี่อย่างอื่นบ้างมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ามา จากแบบว่าวันนี้เป็นแบบเป็น obby ใช่ไหมเป็นแนว obby ใช่ไหมที่มันแบบว่า ชนะแล้วมันก็จะบอกว่าเขาเรียกว่าชนะเลยหรือว่ามันเป็นแบบคล้ายๆ Bike of Hell อันนี้เราไม่รู้เหมือนกัน ก็คือเล่นง่ายง่ายตอนนี้คือผมสุ่มมาได้ได้ spin ฟรีแล้วได้บินได้ สองจุดห้า นาทีมานะครับผมก็ โชคดีเนี่ยผมบอกเลย ถ้าเราจะบินได้แบบนี้นะทำไม่ได้ โอ้ยอันนี้น่าสนุกน่าสนุก นี่นี่ เอาตายเรียบร้อย เลเซอร์นี่คือโดนไม่ได้ เพื่อไม่ไม่ไม่ ต้องติต้องติ เออ โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพราะเหินเวหาเลยละกัน ไม่ ขอ shift lock แล้วกันน่าจะเล่นง่ายกว่าโอ้โห ความยากไม่ต่างจาก Bike of Hell โหไม่ชินกับไม่ชินกับอะไรนะสเก็ตบอร์ดเลย คือเล่นแต่จักรยานมาไง เราไม่ชินกับสเก็ตบอร์ด โอเค อุ้ยนี่เลเซอร์ขยับได้ด้วย เออแต่ผ่านชิวผ่านชิวผ่านชิว อันนี้ก็ชิวอันนี้ก็ชิว เว้ย ต้องแบบซิกแซกแดกแดก แต่ไม่จำเป็นต้องซิกก็ได้แค่ข้ามไปเลยได้ ก็ ก็ไม่จำเป็นต้อง ตามเขาซิกมาเฮ้ยไม่ใช่คนละซิก นี่ซิกแซก โอเค เป็นไงเป็นไงเท่เท่ไม่ตายไม่ตายตอนนี้ยังไม่ตายโอ้ยตรงนี้ตรงนี้น่าเล่นมาก อ้าว อ้าวเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮือ ผมให้ เมื่อกี้มีความ อืดเล็กน้อยผิดพลาดทางเทคนิคเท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 คนิคเออเทคนิคอะไรล่ะ เอ๊ะ ฟู มันจะสุ่มด่านหรือว่าอะไรไม่รู้นะฮะอันนี้คือไม่รู้คืออยู่ดีเข้ามาเล่นเลยนะอยากลองเล่นดูลองเล่นไปพร้อมกับท่านผู้ชม วู้เพลงเขาสูง คือ คือยังไม่เคยเล่นแบบว่าเริ่มแบบลองเล่นสักตายแล้วนี่คือยังไม่เคยลอง นี่คือเข้ามาปุ๊บเล่นเลยเนี่ยผมถ่ายคลิปแล้วก็เล่นเลย เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยอะไรเนี่ย วู้ นี่มัน โอ้โห มันมี double luck อะไรคือ double luck คือแบบมีโชคด้วยอ่ะคือแบบซื้อโชค ซื้อโชคได้ด้วยแบบนี้ ต้องสุ่มอะไรสุ่มสเก็ตบอร์ดเหรอ หรืออะไรอันนี้ไม่รู้ เมื่อกี้ไม่ได้ดูหน้าล็อบบี้ เออเด้ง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  เออ อืมตึงตึงตึงตอนนี้ก็ตึงเหมือนกันเนี่ยสเก็ตบอร์ดก็ตึงเด้อ ไม่ไม่สีเหลืองดิ เฮ้ย ไม่ มันมันบังคับยากจังแค่ขึ้นไม้แค่นี้มันขึ้นไม่ได้เลย เออ ขึ้นไม้แค่นี้ยังขึ้นไม่ได้จะทำอะไรได้อะเจ้าสเก็ตบอร์ด โอเคเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เออ ไปข้างล่างดีกว่าข้างล่างน่าจะง่ายกว่า แต่ข้างล่างง่ายกว่าเยอะเลยอย่าไปข้างบนเถอะ โอ้ ไปแล้ว ข้างล่างน่าจะง่ายกว่า แล้วโอ้ยมันมีสีแดงตามลงมาด้วย เฮ้ยชิวๆเฮ้ยตอนนี้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ถือว่าผ่านมาได้ค่อนข้างไกลเลย อ๋อมันซิกแซกข้างล่างได้ใช่ไหมโอเคโอเค ของก็เด้งมาให้ซื้อกันเต็มเลยเนาะ เราไม่จำเป็นที่ต้องแบบว่าไปซื้อของอะไรขนาดนั้นที่มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ มันไม่ได้เป็นแบบแนว simulator แบบ ต้องทำอะไรเท่าไหร่โอเคมา ไป รู้สึกมันจะเป็นธีมด่านเดิมๆนะ เล่นถนัดมือเฮ้ยได้ไง เอาใหม่เอาใหม่ โอเค โอเค ไม่ได้ยากเท่าไหร่ โอ๊ยคิดว่าจะพอดีซะอีก โอ้เฉียดจัด ก้อนหินก้อนทั้งหมด เป็นไรก็จุดเราไม่อยู่หรอก โอเค เออ เป็นสเก็ตบอร์ดที่ฮาลือโหดที่สุดการโลก เราใกล้ถึงเส้นชัยแล้วหรือเปล่า สี่สิบสามมาแค่สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เอง โอ้ย ลำบากจริงๆเออ มามาแล้ว
Cause I don't give a fuck what you say.
เออไม่ตายไม่ตายไม่ตายอืมอืมเป็นไงเซียนไหมล่ะขับสเก็ตบอร์ดวันแรกเออนี่คือผมเล่นผมมองมองมองบุคคลที่หนึ่งได้ไหมเฮ้ยเป็นคนเทพมองบุคคลที่บุคคลที่หนึ่งเออบุคคลบุคคลโว้ยมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็เล่นได้โอ้ผมลิ้นพันไปหมดแล้วอ้าวจะตายมันไม่เห็นตัวไงไม่รู้ว่าตัวไปโดนหรือยังด่านนี้อย่างยากแต่ไปโดนนะอย่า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 ชูแวบอ่าเป็นไงเป็นไงโอเคผ่านแล้วทุกคนทุกคนผ่านแล้วโอ้โหเราจะผ่านไอ้ด่านนี้ไม่ต้องมาขึ้นบนยากเกินโอเคนี่จะแบบ speedrun เลยนะโอ้ยติดนี่เราได้มาหกนาทียี่สิบแปดวิเราถึงเราถึงแบบตั้งห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แบบผ่านมาเกินครึ่งนะแค่หกนาทีเองถือว่าค่อนข้างสถิติดีมากเอ้ย step ของจักรยานนะฮะถ้าใครไม่ได้ไปดูคลิปผมเล่นจักรยานนะก็ไปดูได้นะผมเล่นมาหลาย อี พี มากนะผมหลายอัปเดตมากเฮ้อันนี้รู้สึกจะเป็นด่านเดิมๆหมดเลยนะอู้อันนี้ด่านใหม่ชิวๆชิวๆเลเซอร์ขยับได้ชิวๆชิวๆฟูเออเออเบรกปึ๊บนี่ speed เราอยู่ที่สี่สิบหกเอ้ยโอ้ยตกไม่ไม่ไม่กาทาวิตี้คอยโอ้ขายของจัดแบบนี้เน้นขายของด่านไม่ต้องทำขายของอย่างเดียวด่านเดิมๆเล่นยังไงเหมือนเดิมก็อย่างนั้นโอ้ยล่างไปได้ปะเดี๋ยวไปได้ไปได้หรือไม่ได้หรือได้โอ้ไม่ได้โอ้โหต้องกลับเลยไม่ไม่ขึ้นไม้ยากอะโอเคปึ๊บค่ะผ่านละมีทีมเดียวเหรอครับเอ๊สบายสบายสบายนี่แบบอ่ามันไง step ผมเทพเปล่าเทพที่สุดในสามโลกแล้ว step ผมอืมเอ๊ะตอนนี้ก็หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้ยถือว่าถือว่าค่อนข้างดีแปดนาทีสี่หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ข้างดีกว่าข้างล่างดีกว่าอุ้ยไม่แรงแรงไม่พอแรงไม่พอข้างบนเหรอเขาให้ไปข้างบนข้างล่างไปไม่ได้ โอเค ข้างบนข้างบนจะไต่ไหมไม้ยากก็เหอะ ใครบอกไต่ง่ายไม่สนผมไต่ยาก นี่ถึงด้วยนึกว่าจะไม่ถึงซะ โอ้ยทำไมล้อมันไม่เกาะเลย ต้องไปทากาวซะแล้ว ล้อ มามามาใหม่มาใหม่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกเลยชิวๆชิวๆเฮ้ยมันลื่น ผมว่าล้อเขาแบบ คุณภาพไม่ดีสเก็ตบอร์ดไม่ดีชัวร์ ผมเนี่ยเล่นตึงสุดใน Roblox แล้ว เออเห็นไหมล้อมันลื่นทุกคนเห็นไหมมันล้อมันลื่น อ่ะฮะ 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 โอเคเดินได้ไงไม่รู้ไม่ไม่เป็นไร ไปทางนี้ก็ได้ ถ้าทางนี้จะยาก มันเบรกได้ไหมเนี่ยไอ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 สเก็ตบอร์ดอันนี้ โอเคผ่านสักที ติดด่านนี้ตั้งนาน ความรู้สึกที่มันคืออะไรกัน คือการโดนนวมฟาด เยอะ โอเค นี่แบบนี้ ไป มาแล้วโอ้เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว บอกเลยว่าผมจะต้องผ่านให้ได้ ถ้าผมไม่ผ่านเนี่ยผมไม่ยอมเลิกเล่น บอกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี้ย เดี๋ยว เอ๊ะ มา มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ล้อมันไม่เกาะมันล้อจักรยานเลยโอ้ โอเค โอ้ แปดสิบสามแล้วแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกเลยบอกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นอีกอยู่อีกไม่ไกลมันอยู่อีกไม่ไกล สิบเอ็ดสิบเอ็ดนาทีเอง สิบเอ็ดนาทีเอง โอ้ย ไอเส้นนี้มัน อุตส่าห์รอดมาจาก โอ้ ไอเราเป็นปัญหากับไอ้นวมอันนี้จริงๆไอบอลลูกเนี้ย ล้อมันไปก่อน เฮ้ย รอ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  ไม่รอแล้วโอ้ยมันจะไปยังไงเนี่ย เออก็จะผ่าน มันไม่เด้งเลยล้อล้อทำไมล้อไม่ทำมาจากยาง เออล้อมันก็ต้องทำ มัน มันไม่เด้งเลยครับทุกคน มันอีกแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะ โอเค มามามา เอ้า ย่า แล้ว เขาทำได้ยังไงกันครับทุกคนเขาไปนู่นแล้วเขาแบบ แต่ว่าเราเขาสุดท้ายเขาก็ตายไงเขารีบไง พอเขารีบปุ๊บเขาก็จะตายแต่พอเราใจเย็นไม่รีบแบบนี้เราก็จะไม่ตายเราบอกแล้วเมื่อกี้ก้มหัวทันเฮ้ยนี่มัน ไปถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วบอกเลยทุกคน ผมต้องชนะ มาแล้ว วู้ ขออีกเด้งหนึ่ง เก้าสิบหกจะร้อยแล้วทุกคน ดีใจกับผมหน่อยดีใจกับผมหน่อย ออนไลน์กันครับทุกคน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วไปต่อสุดท้ายผมมันต้องลนมันลนมาก แบบมันลนจริงๆ แล้วทำไมผมต้องอะไรเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องใจเย็นๆล่มๆล่มๆล่มๆอย่าใจร้อนล่มๆขนาดแผ่น นี่มันยังใจเย็นให้เราเลย เร็วให้เราเลย เย็นเออโอเคมาแล้ว ผ่านแล้ว ผ่านแล้วครับทุกคน นี่มันที่เล่นสเก็ตบอร์ด นี่คือ reward ของเราใช่ไหม โอ้ หายเล่นดี โอ้โห นี่ไต่ขอบไต่ขอบไต่ขอบนี่ เป็นไงเป็นไงเป็นไง แล้วก็ นี่ อ๋อคือนี่คือ เราคือแบบว่าแบบชนะแล้ว เขามี reward ให้เราด้วย เป็นเงินนะ บอกว่าเป็นเป็นไป world ต่อไปโอ้ มันมีหลาย world ให้เราเล่นนะทุกคน โอเค งั้น อี พี หน้าเดี๋ยวมาต่อ world สองแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืม เอ่อกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ถ้าแบบนี้มันไม่ยอม save ให้ผมนะ คือแบบออกเกมเข้าใหม่แล้วไม่ยอมมาตรงนี้ให้ผมนะ ผมจะไม่ได้มาอีกเลย โอเค บ๊ายบายวู้